สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้นป .ห้า ทุกๆคนนะคะครูฝ้ายสอนวิชาการงานนะคะ คุณครูชื่อคุณครูวีรินไขบุตรนะคะ จากที่เราเรียนไปครั้งที่แล้วจำได้ไหมว่าเราเรียนเรื่องอะไรไป เอ๊ะบางคนก็จำได้ บางคนก็จำไม่ได้นะคะ วันนี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่พร้อมๆกันนะคะ ด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้ เลยทำให้เรากลับมาเรียนออนไลน์อีกครั้งนะคะ แล้วรอบนี้คุณครูจะให้นักเรียนประดิษฐ์สิ่งของมาส่งคุณครูในวันเปิดเรียนนะคะ นักเรียนทุกคนจะต้องทำมาส่งคุณครูนะ คะแนนจะเป็นชิ้นหนึ่งสิบคะแนนนะคะ หนึ่งชิ้นสิบคะแนน โอ้เยอะนะคะนักเรียน เราเรียนเรื่องหน่วยงานหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะคะ เป็นเรื่องวัสดุเหลือใช้ วัสดุเหลือใช้นักเรียนคิดถึงอะไร ลองนึกซิ ขวด พลาสติก กระดาษ ก้อนหิน อะไรอย่างกะลามะพร้าว โอ้เยอะแยะเต็มไปหมด ไม้ไผ่นะคะ ซึ่งมาจากเศษวัสดุเหลือใช้จากธรรมชาติ แล้วก็จากที่มนุษย์ใช้ไปนะคะ ทีนี้งานประดิษฐ์เหล่านี้ทำมาจากวัสดุอะไรบ้าง นักเรียนรู้ไหม แยกออกไหม บางคนก็แยกออก บางคนก็แยกไม่ออกนะคะ การประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่นเนี่ยช่วยลดการใช้ทรัพยากรนะคะ ทำให้วัสดุเหลือใช้นั้น นำกลับมาใช้งานอีก ทั้งยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนอีกด้วยนะคะ งานประดิษฐ์จากเศษวัสดุเหลือใช้เนี่ย เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างให้ดูนะ เดี๋ยวค่อยทำ นะคะ เป็นงานประดิษฐ์ที่เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาจากการใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเราเอง ตามวัตถุประสงค์หลากหลาย ใช้ประโยชน์เป็นของใช้หรือเป็นของประดับก็ได้นะคะ อะไรบ้างอะที่เป็นของใช้ นักเรียนเคยเห็นกะลามะพร้าวไหมคะ กะลามะพร้าว ชามกะลาก๋วยเตี๋ยวนั่นเอง ที่เราเคยกินกัน ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ เป่าปากชามกะลานะคะ นั่นแหละ ใช้มาจากวัสดุเหลือใช้จากธรรมชาติ และมีอะไรอีกอะคะ ก้อนหิน ก้อนหินเอามาทำอะไรคะคุณครู เอามาเพ้นวาดรูปค่ะ และเอามาทำอะไรคะ ที่ทับกระดาษ แต่เราไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์แล้วนะ ใช่ใช่ไหมคะ มันก็เลยไม่มีกระดาษให้ทับ แต่สามารถทับกระดาษอื่นๆให้ไม่ปลิวได้ ไม่ใช่แค่หนังสือพิมพ์นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกอะ พัด นักเรียนเคยเห็นพัดสมัยก่อนไหมคะ สมัยนี้ก็น่าจะมีนะ พัด แต่ว่าพัดสมัยนี้จะเป็นพลาสติก แต่พัดสมัยก่อนจะเป็นการสานด้วย ไม้ไผ่ค่ะ ไม้ไผ่ที่ทำมาเป็นเส้นๆ ผ่าซีกมาเป็นเส้นๆ แล้วเอามาสานนะคะ ทำเป็นไม้ไผ่นะ เอ่อ เป็นพัดได้นะคะ ไม่ใช่เป็นไม้ไผ่นะคะ แล้วต่อมามีอะไรอีกอะ โอ้โห เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ถ้าพูดนี่คงพูดไม่หมดแน่เลย เสื่อ เสื่อ เสื่อสมัยก่อนที่เป็นม้วนๆนะคะ ที่ไม่ใช่พลาสติกนะ เสื่อสมัยก่อนทำมาจากต้นกกนะคะ แม้กระทั่งกระเป๋าสวยๆที่เป็นกระเป๋าสานสมัยนี้ทำมาจากกระจูด ไม่ทราบเหมือนกันว่าต้นกระจูดเป็นยังไง แต่รู้ว่ามันมาจากผลิตภัณฑ์ทางธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีอะไร ผ้าไหม ผ้าไหมทำมาจากใยไหมนะคะ ไม่ใช่มาจากผ้าคอตตอนนะคะ มาจากใยไหมนะ อ่ะ หลักการทำงานประดิษฐ์เนี่ย จากวัสดุเหลือใช้ หนึ่งเลย คิดสิ่งที่อยากประดิษฐ์ขึ้นมาก่อน นักเรียนอยากประดิษฐ์อะไร และในท้องถิ่นนักเรียนมีอะไร แถวแถวบ้านมีอะไร อันที่สอง เลือกใช้วัสดุที่มีในท้องถิ่นหาได้ง่าย นะคะ เหลือใช้ และเหมาะกับการประดิษฐ์ที่เรากำลังจะทำนะคะ อันที่สาม ศึกษาวิธีการทำจากแหล่งการเรียนรู้ โอ้ สมัยนี้มีแหล่งการเรียนรู้เยอะแยะมากมาย ทำจาก YouTube ก็ได้นะคะ ทำจาก โอ้ ได้หลายที่ได้หลายอย่างนะคะ แล้วก็อันที่สี่ ลงมือทำโดยการเลือกวัสดุและอุปกรณ์ที่เหมาะสมนะคะ กับงานที่เราจะทำนะ ความสำคัญและประโยชน์ของการทำงานประดิษฐ์มีมากมายเลยค่ะนักเรียน ในหนังสือนักเรียนก็มีบอกนะคะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เป็นการสร้างรายได้ นำวัสดุเหลือใช้มาใช้ประโยชน์ เป็นการอนุรักษ์ทรัพยากร ลดภาวะโลกร้อน โอ้ มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ อ่ะ การประดิษฐ์เนี่ยมันเป็นการสร้าง อยู่สี่อย่าง เป็นการสร้างสรรค์อยู่สี่ลักษณะนะคะ เป็นการสร้างสรรค์ความริเริ่มสร้างสรรค์ ความ คล่องในการคิดนะคะ แล้วก็มีการยืดหยุ่นในการคิดนะคะ แล้วก็ใช้ ความคิดละเอียดละออในการคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาว่าเราจะประดิษฐ์อะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปวิดีโอกันว่าเราจะประดิษฐ์อะไรกันในวันนี้ นักเรียนจะทำตามคลิปก็ได้ หรือจะทำตามคุณครูก็ได้ เดี๋ยวครูกลับมาสาธิตให้ดูนะคะ นักเรียนเราไปดูวิดีโอกันก่อนนะคะ อ่าเป็นไงบ้างคะสำหรับคนที่ดูวิดีโอไปแล้ว ตื่นเต้นไหมคะ น่ารักไหมคะ มีอะไรนะใช้ขวดน้ำ ขวดน้ำเนี่ยเราเห็นที่โรงเรียนเยอะมากเลยนะคะ บางคนก็เก็บไปขาย บางคนก็ไม่ได้ คือแบบใช้ปลาแล้วทิ้งไป ขวดน้ำที่เราเห็นที่โรงเรียนจะเป็นขวดน้ำแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วขวดน้ำนี้เราสามารถเอามาทำอะไรได้บ้างอะ เมื่อกี้มีสร้อยข้อมือใช่ไหมคะ แล้วก็มีอะไรนะครูจำไม่ได้อีกอันหนึ่ง อ๋อ กระถางต้นไม้นะคะ ใช้เป็นกระถางต้นไม้ นักเรียนชอบปลูกต้นไม้ไหมคะ พวกต้นแคคตัสอะค่ะ ต้นมันเล็ก เราก็ทำเป็นกระถางแคคตัสได้นะคะ แต่เวลาเราทำงานเนี่ย เราควรจะให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ เพื่อ ลด การเกิดอันตรายจากของมีคมที่เราต้องใช้ เราใช้อะไรบ้าง คัตเตอร์ แล้วก็กรรไกรนะคะ วันนี้คุณครูก็จะประดิษฐ์ให้ดู เป็นการประดิษฐ์สิ่งง่ายๆนะคะ อันนี้คุณครู เห็นว่านักเรียนจะต้องใช้ กันทุกคน นะคะ แต่คุณครูไม่มี ไม่มีให้ดูว่าเป็นยังไง แต่จะประดิษฐ์ให้ดูเลยนะคะ เราจะมาประดิษฐ์พร้อมๆกัน หรือใครจะทำขวดน้ำเป็นในรูปแบบอื่นๆที่ไม่ใช่คลิป จากเมื่อกี้ที่เราดูไป หรือจะทำตามคุณครูมาส่งในวันเปิดเรียนก็ได้นะคะ หนึ่งชิ้น สิบ คะแนน คุณครูให้ทำเกี่ยวกับขวดน้ำเนี่ย แค่หนึ่งชิ้นเท่านั้นนะคะ ก่อนอื่นดูอุปกรณ์ คุณครูจะใช้ เป็นซิปหนึ่งอัน ซิปขนาด ขนาด แปด นิ้วนะคะ เป็นซิปธรรมดานะ เช็คดูก่อนใช้ได้ไหม ใช้ได้ เป็นซิปธรรมดานะคะ เห็นไหมคะ อ่า แล้วก็ขวดน้ำ ขวดน้ำเอาขวดน้ำที่โรงเรียนนี่แหละ หรือใครอยากได้ขวดน้ำสวยๆ ก็กินน้ำมาแล้วก็ทำ แต่ครูคิดว่ามันเป็นของเหลือใช้ ใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ คัตเตอร์ คัตเตอร์ปกตินะคะ ให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์แค่นี้ ในการทำสิ่งนี้ ครูจะทำเป็นกล่องดินสอ แล้วก็มีอีกอย่างที่ต้องใช้คือกาวร้อนนะคะ แต่กาวร้อนเนี่ยต้องใช้อย่างระมัดระวังนะ เพราะตรงนี้มันร้อนมากๆนะคะ พอมันหยดใส่นิ้วอาจจะทำให้นิ้วพองได้นะคะ อ่ะ เรามาเริ่มทำเลยนะคะ ครูจะตั้งกล้องลงมาอีกนิดนึงนะคะ ให้นักเรียนเห็นอุปกรณ์นะ เห็นไหมคะ อุปกรณ์มีแค่นี้เองที่นักเรียนเห็นนะคะ นักเรียนก็ตัดโลโก้ออกนะคะ พอตัดโลโก้ออกแล้ว กะฝาครูเอาตรงประมาณนี้ ปิดฝาให้แน่น แล้วก็กรีดไม่ต้องขาดก็ได้นะคะ ไม่ต้องขาด เห็นไหม เห็นไหมคะ ประมาณนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้ว ให้ขวดน้ำมันแห้งเลยนะ เพราะเราจะติดกาวร้อน ลองวัดดูค่ะ กับซิปที่เราซื้อมา ลองวัดดูนะ เอาทางซิปไปข้างนอกนะคะลองหมุนข้างนอกดูก็ได้ พอดีเลย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ พอดีเลยนะคะ เราก็ค่อยๆติดซิปกัน เรามาติดซิปกันค่ะขอเปิดซิปนะคะนักเรียน นักเรียนต้องเว้นขอบขึ้นมานิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ เพื่อให้ซิปมันเปิดได้นะ อ่ะ จะตัดลงไปลึกอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ ให้มันเหลือบางๆไว้ ให้มันเหลือบางๆไว้ หน่อยนึง เราเริ่มทำกันเลยนะคะ เอากาวร้อนใส่ไว้ข้างใน แล้วก็ซิปแปะ เดี๋ยวรูดไม่ได้นะคะ เลื่อนออกมาหน่อย ทีเนี้ยขวดพลาสติกเรามันจะย่นตามความร้อนนะคะ ค่อยๆระวัง ไม่มีผลต่อการใช้งานค่ะ ระวังนะคะ มันร้อน ใช้นิ้วกดเบาๆค่ะ ได้ประมาณนี้ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ต่อนะคะ โอ้ย ถ้ากาวมันโดนซิปนะคะ มันจะรูดไม่ไปนะ พยายามอย่าให้กาวไปโดนซิปนะคะ โอ้ย ยาวมาตรงข้างในเลยนะคะ เห็นไหมคะ ได้วงกลมพอดีเลย นะ ใจเย็นๆ ค่อยๆทำนะคะ อ่า ได้ฝั่งหนึ่งแล้ว เสร็จแล้วค่ะ เหลืออีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ค่อนข้างจะยากนะคะ ให้นักเรียนเอาใส่ไปที่ ถ้าใครไม่ถนัดตัดออกมาได้นะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปที่ซิปได้เลยนะคะ กาวร้อน เห็นไหมคะ จะเสร็จละ อันนี้ก็พับไปไว้ข้างใน โดยการติดกาวไว้นะคะ จะอยู่ด้านในนะ อ่ะ รอสักครู่นะคะ ดูนะ เห็นไหมคะ ทีนี้เราก็รูดซิปค่ะ ลองดูว่าใช้ได้ไหม โอ้ นี่ได้แล้วค่ะนักเรียน เห็นไหมคะ เราก็จะได้กล่องดินสอนะคะ แบบง่ายๆ ที่เรามีกันอยู่แล้ว ใส่อะไรได้บ้าง นี่ค่ะ ค่อยๆปิดนะคะ พอดีเมื่อกี้กาวมันโดนนะ อ่า ได้แล้วค่ะ กล่องดินสอแบบง่ายๆนะคะ สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ ทีนี้ก็จะประหยัดเงินที่บ้านนะคะ ใช้เป็นกล่องดินสอก็ได้ ถ้าเราทำเล็กกว่านี้ก็จะเป็นกล่องกระเป๋าตังค์นะคะ ถ้าเราตัดเล็กๆประมาณนี้ อ่ะ แผ่นขึ้นมาข้างบนนิดหนึ่ง เป็นไงคะนักเรียน พอที่จะทำได้ไหมคะ อุปกรณ์แค่นี้ นะคะ สามารถทำเป็นกล่องดินสอใส่ของได้เลยนะคะ ถ้าเรา รู้จักดัดแปลงนะคะ เนี่ยค่ะ รูดซิปได้ปกติเลย กล่องดินสอจากขวดน้ำค่ะ นะคะ เป็นไงบ้างคะ พอที่จะทำได้เนาะ วันเปิดเรียนนะคะ ให้นักเรียนทำมาจากบ้านเลย ส่งคุณครูคนละหนึ่งชิ้น ชิ้นละสิบคะแนนนะคะ คือสำหรับขวดน้ำเนี่ยทำแค่แบบเดียว หรือใครจะทำแบบในคลิปก็ได้ ตัดเป็นกระถางต้นไม้ พ่นสีทำรูปเป็นหน้าตาเป็นกระถางต้นไม้ที่ใส่แคคตัสก็ได้นะคะ หรือจะเป็น กำไลข้อมือเมื่อกี้ที่ติดติดไว้ แต่กำไลข้อมือคงไม่ได้ใช้งานอะไรมากมายนะคะ เป็นของตกแต่งเฉยๆ ควรจะทำแบบนี้มากกว่านะคะ ถ้าแบบนี้ก็น่าจะโอเคกว่าสามารถใช้งานได้เลยนะคะ อ่า ให้นักเรียนลองทำมาดูนะคะ ถ้าทำไม่ได้ดูคลิปย้อนไปย้อนมาได้อีกหลายๆรอบนะคะ เพื่อให้นักเรียนทำเป็นเกิดการเรียนรู้นะคะ วันนี้คุณครูขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมเอางานมาส่งครูนะคะ สิบคะแนนนะคะเด็กๆ